โอเค drinking D R I N K แล้วเติมอะไรด้วยลูก
I N G
เออ I N G เออ
ข้อ7หนูรู้แล้ว
ข้อ8
อ่ะ drinking milk ถูกไหมเด็ก
ถูก
โอเค number 7 we อะไร We are หนูออกมา we are แล้วก่อน นั่งดีๆ ลูก
ต่อไปก็เป็นตัวสี
อ่ะ We are
เบื่ออยากให้คุณ
We are อะไร We are selling meat เก่งมาก we are selling ถูกไหมถูก ต่อไป meat หนูว่าใครยกมือไวเอาใหม่ เอามือลง ใครจะมาเติม meat หัวเอามือลง อ่ะ ใครจะมาเติม meat
ครูหนูให้คนอื่นนะ
เนยอ่ะเนยมา selling meat เพื่อนๆที่ไม่ได้ออกสะกด meat ให้ฟังหน่อย M M E A T ตั้งใจหน่อย
ทำไมตัว E มัน
ไม่เป็นไรลูกได้เลย เขียนต่อเลย
Selling me เหรอ
Selling me <laughs> selling meat โอเค at the butchers แปลว่าอะไร we นั่งก่อนลูก we แปลว่า we แปลว่าพวกเอ้ยเอ้ยใจเย็น we คืออะไร พวกเรากำลัง selling meat ฮะ selling meat แปลว่าอะไร ขายเนื้อที่ร้าน butchers ร้านขายเนื้อ เอาละข้อ 8 มีอะไร is อ่ะหนูบ้าง he is เฮ้ย drawing ใครพูดได้อ่ะ เฮ้ย โอเค หนูเตรียมออกเลย drawing
D R
หนูออกไปหลายทีแล้วค่ะ เอามาเลยลูก drawing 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 ใครสะกด drawing ได้ D เอ้ย ไม่ใช่ D E R D R A D ไม่ใช่ B ลูก D หัวเข้าหรือหัวออก ตัว D หัวออก
M I N G
ใช่ค่ะ D W อ้าวช่วยเพื่อน
I N G เหรอตาหนูได้ปะ
อะไรเนี่ยดูไม่ออกเลย
ใช่ ดูค่อยๆออกเลย เดี๋ยวเอามานี่หน่อยดิลูก
โอ้ยดูออกด้วยฝนตกแล้ว
N G เขียนไว้สวยๆหน่อยไป กลับที่กลับที่ เดี๋ยวที่เหลือช่วยกัน